เฮ็ดหยังโอบ เออโอบ โอบเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนั่นอืออือคือเฮ็ดจังซั่น คือเฮ็ดแนวนั้นอุ้ยนั่นตดแตก <laughs> โอ้ เล่นจะได้เล่นจนตดแตกนะโอบเนาะ โอ้โอบเฮ็ดหยังนั่นเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบุญเติมมาแล้วบุญเติมมาแล้วบุญเติมมาแล้วอุ้ยบุญเติมมาแล้วบุญเติมมาแล้วครับบุญเติมกับโอบเจอกันเป็นไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยบุญเติมบุญเติมเป็นไงเอ้ยบุญเติม <laughs> แลนหนีแล้วบุญเติม <laughs> เออไอ้เออเออตามบุญเติมแล้วก็ปูตามแล้วตามแล้วโกดโกดอู้ยอุ้ย เข้ามาในอาณาเขตไม่ได้ครับโอบหวงเขตหวงบ้านเลยโอบ หวงพื้นที่มากโอบนานวิ่งหนีเข้าห้องครัวแล้วนะครับผมเจ้าบุญเติม <laughs> กำลังเล่นสนุกสนุกเลยบุญเติมลอยมาข้างหลัง เนาะโอบเนาะอุ้ยลอยมาข้างหลังผมทำไมครับบุญเติม ทำไมไม่มาข้างหน้าล่ะครับโอบบุญตัวขาวหน้าดำ เอ้ยตัวขาวหน้าดำเนาะโอบเนาะ ตัวขาวหน้าดำตัวนี่โอบนี่อือกำลังสนุกเลยเนาะเล่นจะได้เล่นจนทดแตกนะโอบ <laughs> โอบเอ้ยโอบ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม